วันนี้ วันพุธที่ 16 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2565 อาหารวันนี้ เมนูเช้า โจ๊กหมู เมนูเพลต้มข่าไก่ น้ำพริกเขาแก้ว หอยแมลงภู่ผัดโหระพา ขออนุโมทนากับท่านทานบดี คือบริษัทแลคตาซอยจำกัด ที่ได้ร่วมถวายน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย 478 ลัง กัลยาณมิตรมาลี แดง และครอบครัวจากฟลอริดา วัดพระธรรมกายปาล์มบีชสหรัฐอเมริกา ที่ได้ร่วมถวายขนมปังโกเบชนิด 20 แผ่น 1 ปอนด์จำนวน 50 ปอนด์ตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 16 มีนาคม 2565 พระอาจารย์อานนท์ ทิตสมัตโถ ที่ได้ร่วมถวายไข่ไก่ 10 แผง และมะม่วงน้ำดอกไม้สุก 10 กิโลกรัม กัลยาณมิตรนฤดี แจ่มจำรัดที่ได้ร่วมถวายข้าวไรซ์เบอร์รี่ออร์แกนิก 30 กิโลกรัม รวมทั้งท่านเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการถวายภัตตาหาร ให้กับพระภิกษุสามเณรของศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ ขอบุญบารมีนี้จงส่งผลให้ท่านเจ้าภาพทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ด้วยอายุวรรณะ สุขะพละปฏิภาณธนสารและบริวารสมบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้น ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน และถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการเทอญ